เอาครับมืดมืดหมอกหมอกแบบนี้นะเราต้องเอาตัวละครที่เขาสามารถส่องแสงสว่างได้นะเพื่อจะได้มาคอยค้นหาตัวละครกิ้งก่าโฟคิงให้เจอหน่อยนะครับ ตัวนั้นก็คือ Lighthouse Monster นั่นเองนะครับนี่ครับ เขามีแสงจากดวงตาในการเสาะหานะครับแต่ดูเหมือนเขาจะเห็นแล้วนี่ครับเอ้ย มืดมากเลยมืดมากเลย เดี๋ยวนะ เอาครับกิ้งก่าโฟคิงพยายามคำรามไล่ไปก่อน นี่ครับ ต่างคนเหมือนจะต่างเห็นกันนะเอาแล้วแล้วกิ้งก่าโฟคิงไป ในสายหมอกไปด้วยความมืด เอาแล้วครับโอ้โหเร็วจริงอ้าวเข้าไปใกล้แบบนี้ Lighthouse Monster พยายามกระทืบนะฮะ นี่นะฮะ ประภาคารที่มีชีวิตนะ เอาแล้วครับเอ้ยมาแล้วกิ้งก่าโฟคิงร่างข้างร่างข้างมาแล้วร่างข้างมาแล้ว เรียบร้อยนะครับ โอ้ยนี่นะฮะ สุดยอดจริงๆเลยนะฮะ เก่งในการพรางตัวแบบนี้นะครับก็ต้องมาเจอกับตัวละครที่เก่งในด้านนั้นเหมือนกันนะนั่นก็คือเวนดิโก้นะครับนี่นะเวนดิโก้ที่เขาเก่งในการพรางตัวกับต้นไม้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย เขายังไม่เห็น กิ้งก่าโฟคิงแต่กิ้งก่าโฟคิงมาแล้วนะครับมาซะเร็วเลยเวนดิโก้ว่าไง โอ้โห เดี๋ยวนะ เวนดิโก้บอกว่าพี่สบอยเลือก map นี้มานะฮะมันโล่งเกินไปนะครับ <laughs> มันไม่มีต้นไม้ให้เขาได้แอบนะถ้างั้นเอาเวนดิโก้ร่าง enrage มาเลยนะครับร่างคลั่งมาเลยนะจะได้สู้ได้นะครับ เอาละครับ แต่ด้วยความที่เวนดิโก้เนี่ยถ้าไม่เห็นศัตรูนะเขาจะไม่ spawn ต้นไม้ออกมานะฮะ นะยังไงครับ เวนดิโก้เอาหน่อยครับ ปีศาจกวางลึกลับของตำนานเผ่าอินเดียนแดง นี่ครับมาแล้วมาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว spawn ต้นไม้มาเหมือนกันนะครับ ยังไงครับ ยังไงครับPredator in the Mist ไม่เห็นนะครับไม่เห็นไปแล้วนะครับ เอาละครับแล้วเวนดิโก้รอจังหวะอยู่หรือเปล่านะหรือว่าตัวติด bug ครับเอ๊ะขยับให้หน่อย <laughs> ไม่ bug ด้วยนะฮะ ไม่ bug นะครับแต่ว่า ตัวนั้นมันก็หลบในหมอกนะครับตัวนี้ก็หลบในต้นไม้ เท่ากับว่าต่างฝ่ายน่าจะต่างไม่เห็นกันไหนลองขยับให้มาใกล้ๆหน่อยสินะ อ่ะเดินมาใกล้กันขนาดนี้แล้วต้องเห็นกันแล้วนะ เอ้ย เดี๋ยวนะ กิ้งก่าโฟคิง นี่ นายตาถั่วหรือไงเนี่ยนายไม่เห็นเหรออ้าวจูบจะจูบกันอยู่แล้วเนี่ย <laughs> ไม่เห็นนะ เอาขยับเวนดิโก้มา <laughs> แหมนะแต่เดี๋ยว เอ้ย แล้วเวนดิโก้แก ทำอะไรครับ แกโดนเป่าลม แล้วเหมือนแกจะเอ๋อไปแล้วนะครับเวนดิโก้นะฮะ นะสงสัยต้องให้กิ้งก่าโฟคิงมาสะกิดหน่อยนะ บั๊กไปแล้ว <laughs> โอ้ยจบเลยจบเลยพอเลยนะโอ้ อ่ะนะยังไม่พอนะครับมีตัวละครตัวหนึ่งที่พี่สบอยหมั่นไส้เป็นการส่วนตัวนะนั่นก็คือเมกาฮอนนะฮะ หมั่นไส้ตรงที่รูปร่างมันดูโชว์เก่าซะเหลือเกิน <laughs> เอาแล้วคำรามใช่ไหมนี่นะมาเจอกับลำโพงใหญ่บ้างนะครับลำโพงใหญ่มาแล้วและโอ้โหเร็วจริงนะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เมกาฮอนเห็นหรือเปล่า เมกาฮอนเห็นไหม เอ้ยพยายามจะทรงตัวอยู่นะฮะเอาครับเวนดิโก้ว่าไงคำรามไป แต่เมกาฮอนเหมือนยังจับจุดไม่ได้นะฮะเหมือนยังตั้งหลักไม่ได้นะครับ และ ยังไงครับถ้าจะบั๊กงี้เดี๋ยวคุณจะแพ้นะครับคุณเมกาฮอนครับ เอาฮะโอ้โหสู้กันในสายหมอกแบบนี้นะครับเราอาจจะดูตัวละครกันยากนิดนึงนะครับอ่ะนะแต่ว่าด้วยคอนเซปต์ของเขาอ่ะเราก็ต้องสู้กันแบบนี้นะฮะไม่งั้นเดี๋ยวมัน ไม่สนุกนะ เอาครับแล้วก็ดูเหมือนว่าเนี่ยเมกาฮอนนี่นะฮะจะหาทางด้าน กิ้งก่าโฟคิงเราไม่เจอเลยนะครับ นะถ้างั้นเนี่ยคู่นี้เนี่ยเดี๋ยวพี่สบอยขอเบรกก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ามันไม่สู้กันนะฮะ นะฮะการจะหาตัวละครที่มันเหมาะสมเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายเลยนะครับ เดี๋ยวนะเก่งในสายหมอกใช่ไหมนะมันมีกลุ่มตัวละครที่เขาเป็นกลุ่ม The Misty Guest อยู่เหมือนกันนะอ่ะเราจะเอาท่านนี้มาก่อนเลยนะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ Misty Guest หมายเลข3นะครับ2027นะครับ มาแล้วนะฮะ2027ว่าไงครับ เจอหมอกวันนี้หมอกเยอะนะฮะหมอกเยอะกว่ารอบที่ตัวเองเล่นนะฮะ เอาแล้วครับและเบิร์ดนี่ครับมาแล้วครับ กิ้งก่าโฟคิงเราดิฟมาแล้วครับดิฟมาแล้วครับ ยังไงครับ โอ้โหพยายามเฉาะไปที่ขาครับ และ2027เหมือนจะไม่เห็นนะฮะ เหมือนจะไม่เห็นครับน้องๆ เอาอีกแล้วครับ มาคล้ายๆกับเมกาฮอลเลยนะฮะ ไม่เห็นนะฮะ และโดนแอบโจมตีแบบนี้อยู่ฝ่ายเดียวนะฮะ ทำให้ โอ้ย เดี๋ยว อะไรครับนี่ กำลังจะพากเลยนะครับว่า2027ตายแน่ๆนะครับ แต่สงสัยนะ แกรอให้เลือดตัวเองใกล้หมดนะครับแล้วก็ หลอกให้กิ้งก่าโฟคิงตายใจนะครับแล้วก็ใช้ขาเนี่ยเตะเข้าไปที่ปลายคางของกิ้งก่าโฟคิงนะหายจาก map ไปเลยนะครับโอ้โห เอาฮะสำหรับกิ้งก่าโฟคิงนี่ครับก็โดยรวมเนี่ยนะก็เป็นตัวละครที่มีแอนิเมชันที่สนุกนะฮะแล้วก็มันเป็นตัวละครที่มีกิมมิกนะมีฟังก์ชันพิเศษในตัวของมันนะครับแหมนะก็เรียกได้ว่านะเป็น mod ที่เยี่ยมยอดอีกเช่นเคย mod หนึ่งนะครับจากคุณ King of Lizard นะครับโอ้โหต้องขอตบมือให้จริงๆนะครับ นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเราใช้เวลาในการรีวิวกันมาพอสมควรเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าน้องๆเนี่ยอยากจะดูกิ้งก่าโฟคิงสู้กับตัวละครตัวไหนนะฮะก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันก่อนได้นะครับเดี๋ยวพี่สมบอยจะจัดให้ในคลิปถัดๆไปแล้วกันนะครับอ่ะนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะตัวละครที่ถูกมารีวิวในวันนี้นะครับจะต้องมาทำความเคารพนะฮะตามธรรมเนียมช่องพี่สมบอยนะครับสำหรับท่านแรกนะครับที่ตัวละครวันนี้จะต้องเจอนะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะเป็นสายพันธุ์เดียวกันด้วยนะสายพันธุ์กิ้งก่าเหมือนกันเอาก็โอ้โหนี่ครับเดี๋ยว เอา เหมือนจะเห็นนะทำทรงเหมือนจะเห็นแล้วไม่เห็นนะฮะ682เอาครับ682ได้ยินไหม ได้ยินเสียงคำรามไหมเขามาแล้วเขามาแล้วตบแล้วตบแล้วโอ้โห นี่ฮะ แต่682บอกนะครับ ทำอะไรเด็กน้อยนะพี่อยู่มาก่อนเองไม่รู้กี่ปี <laughs> นี่นะโอ้682เอาโชว์ให้น้องๆดูอีกหน่อยครับว่าถึงแม้จะอยู่ในสายหมอกอะไรยังไงเนี่ย682ก็จัดการได้นะครับอ่ะนี่ครับโอ้หาตัวยากไว้แล้ว682เนี่ย นี่นะฮะยืนหล่อๆยืนเท่ๆแบบนี้นะครับ บอกว่าเองจะคำรามก็คำรามไปนะฉันเก็บเสียงไว้แล้วก็เก็บแรงไว้งับไข่ของเองทีเดียว <laughs> หายเลยนะครับแม่กิ้งก่าโฟคิงเรานะฮะ อ่ะนะฮะหลบเก่งแบบนี้แอบซ่อนเก่งแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองเอาตัวละครที่เขาว่ากันว่านะเป็นตัวละครที่มีความฉลาดนะแล้วก็มีมันสมองหลายหมื่นเซลล์นะฮะเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าเขาจะหาเจอกันหรือเปล่านะครับกับคุณลุงโลโต้นะครับมาเลย เอาละครับคุณลุงย่องครับย่องครับเหมือนจะรู้ว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากลนะคุณลุงพยายามย่องตบมือตบมือตบมือครับโอ้โห แม่นะ แต่ด้วยความที่เขาเป็นตัวละครที่มันมีความ OP อยู่นะฮะ ทำให้เขาเนี่ยหันไปตบมือใส่กิ้งก่าโฟคิงทีเดียวหายเลยนะครับโอ้โห เอาละครับถ้าพูดถึงกิ้งก่านะครับก็แน่นอนนะครับกิ้งก่ายักษ์ประจำช่องพี่สมบอยนะครับไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะ behemoth นะฮะมาเลย เอาแล้วนะครับกิ้งก่าโฟคิงนะต้องไปทำความเคารพกิ้งก่ารุ่นพ่อรุ่นใหญ่หน่อยนะฮะ เอาละครับ ไปคำรามไปเป่าใส่เขาให้ลอยแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวตัวเองจะโดนบ้างหรือเปล่าแล้วก็เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับ เอาละครับกิ้งก่าโฟคิง ว่าไงครับ พยายามใช้ท่านารูโตะเข้าไป นะแต่ behemoth เหมือนหาไม่เจอนะครับ หรือว่ายังปราณีรุ่นน้องอยู่นะฮะ โดนสะกิดอยู่แบบนี้นะสำหรับ behemoth นะฮะ behemoth เราเนี่ยก็เรียกว่าอ่อยให้รุ่นน้องนะครับทำการเอ้ยเดี๋ยวมีโจมตีแล้วนี่มีโจมตีแล้วนะมีรูปเบาๆนะเอาแล้วกิ้งก่าโฟคิงอยู่ดีๆต้องกลายร่างเป็นร่างข้างเพื่ออะไรนะครับแล้วก็ตัวเองก็ค้าง เอา <laughs> เจ้านี่โอ้ไปติดบั๊กเอาแล้วโอ้ดิ พอเป็นร่างข้างแบบนี้แกจะเคลื่อนไหวเร็วขึ้นนะแกจะสับได้เร็วขึ้นแบบนี้นะฮะ นะแต่ว่า คิดว่าน่าจะอีกไม่นานนะครับน่าจะโดน กิ้งก่ารุ่นใหญ่สั่งสอนอย่างแน่นอนนะฮะ อ้าวโหมีท่าอะไรด้วยนี่นะมีท่าพ่นเขียวๆออกไปด้วยนะฮะโอ้เดี๋ยวก็ไปทำให้กิ้งก่ารุ่นพี่เขาโมโหหรอครับ เอาละครับกิ้งก่ารุ่นพี่พยายามลูบเท้าเบาๆและเรียบร้อยครับ ส่งกิ้งก่ารุ่นน้องไปฝึกมาใหม่นะฮะ โอ้โหเดี๋ยวสุดยอดจริงนะครับสำหรับเทพ behemoth ของเรานะฮะ อ่ะนะครับสุดท้ายนะครับแน่นอนนะครับกิ้งก่าโฟคิงเรานะฮะจะต้องมาทำความเคารพผู้หลักผู้ใหญ่นะประจำช่องของเรานะครับนั่นก็คือท่านเทพอาเรสจาก God of War นั่นเองนะครับแบบเด็ดฮะ มาทำ map ทำแผนที่ให้เป็นหมอกแบบนี้นะไม่ได้ขออนุญาตท่านเทพก่อนนะฮะเดี๋ยวต้องดูนะครับว่าท่านเทพจะว่ายังไงครับเอาครับมาแล้วนะครับ ไปคำรามใส่ท่านเทพแล้วครับไม่เห็นเงาแล้วครับดูว่าใหญ่ขนาดไหนนะ เอ้า พยายามจะเข้าไปแต่เข้าไม่ได้ เข้าไม่ถึงตัวท่านเทพอาเลสนะฮะ เพราะว่าท่านเทพอาเลสแกเนี่ย เป็นบุคคล VIP นะฮะเข้าถึงยากนะครับ ยากไงครับ พยายามจะร้องโวยวายโวกเวกนะฮะ แต่ดูเหมือนว่าท่านเทพอาเลสแกเนี่ยก็อยู่สูงเกินไปนะฮะซึ่งอาจจะเกิดอาการเมาควันได้นะ ทำให้เนี่ยนะฮะ ถ้าเรามองจากมุมนี้เนี่ยเรามองแทบไม่เห็นตัวละครเลย นั่นอาจจะเป็นเหตุผลว่าท่านเทพเนี่ยวันนี้ก็น่าจะมาแนวอู้งานอีกแน่นอนนะฮะ อ่ะนะเราจะปล่อยให้ท่านเทพอู้งานแบบนี้บ่อยๆไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องเสกกิ้งก่าโฟคิงเวอร์ชั่นไม่มีหมอกมาหน่อยนะฮะแบบนี้นะอ่ะนะเดินต้อยๆๆไปนะเดี๋ยวดูนะฮะแบบไม่มีหมอกเนี่ยจะเจอท่านเทพจัดการหรือเปล่านะครับ ท่านเทพอาเลสครับขออีกทีนะครับมาเลย เอาแล้วเอาแล้วโอ้แบบนี้ค่อยสบายตากันหน่อยนะ <laughs> แหมนะมาสบายตาอะไรกันท้ายคลิปแบบนี้นะครับ เอาครับ ท่านเทพอาเลสครับเห็นไหมครับกิ้งก่าตัวนี้มันห้าวครับท่านเทพ ท่านเทพหยิบขึ้นมาทำอะไรครับท่านเทพแล้วเหวี่ยงทิ้งไปนะครับ <laughs> ยังไม่ตายครับยังไม่ตายนะครับโอ้โหท่านเทพบอกนี่ไม่ใช่เวลาจะมาเล่นอะไรไร้สาระ นี่นะโอ้ท่านเทพนะแหมมีการหยิบขึ้นมาดูด้วยนะฮะ เอาขออีกทีหนึ่งท่านเทพครับให้น้องๆเขาได้ อิ่มใจกันหน่อยครับแหมอิ่มเอม นะดูกันเต็มตาดูกันเต็มอิ่มหน่อยนะฮะโอ้โหนี่นะและท่านเทพแกก็เล่นเฟี้ยงอุกกาบาตอย่างเดียวเลยนะฮะขอ action อื่นบ้างครับท่านเทพครับ โอ้โหเฟี้ยงมาอยู่ได้เลยครับอุกกาบาตนะ ดูแล้วนะว่ามีหลายลูกนะ ถ้างั้นส่งแก๊งโฟคิงไปนะ ไปออกล่าท่านเทพอาเรสเฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย <laughs> โอ้โห เดี๋ยวนะ เมื่อกี้แก๊งโฟคิงนะฮะพยายามจะส่งท่านเทพกลับสวรรค์กลับหมอกที่ตัวเองลงมาแบบนี้นะฮะ นี่นะ โอ้โหส่งท้าทายท่านเทพเหมือนกันนะฮะ จะส่งท่านเทพกลับขึ้นสวรรค์นะฮะ โอ้โหแต่ท่านเทพบอกว่า โอ้เองเนี่ยมันจะลามปามผู้ใหญ่เองมากเกินไปแล้ว เอาอุกกาบาตไปกิน นี่นะตามนี้เลยนะครับอ่ะท่านเทพส่งท้ายเด็กๆพวกนี้หน่อยนะให้เขาไปเตรียมตัวเตรียมกระเป๋าได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดเรียน <laughs> ไอ้พี่สบอยไม่รู้อะไรผมมาปราบ682ได้อะไรนะปราบจระเข้682ได้เหรอครับ เดี๋ยวนะกิ้งก่าโฟคิงเขาบอกว่าเขาปราบจระเข้682ได้นะฮะเดี๋ยวขอดูหน่อยซิว่าจริงหรือเปล่านะ เอาแล้วนะครับ เฮ้ย ปราบได้จริงเหรอครับเนี่ย ยังไงครับ โอ้โห คือถ้าเขาได้คำรามนะเขาปราบ682ได้นะครับน้องๆนี่นะฮะ เอาละยังไม่ได้ปล่อยโซนิกบูม ไปข่วนยังไงเมื่อกี้ไปงับไข่น้องกิ้งก่าโอ้ย คือเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าทางกิ้งก่าโฟคิงนะได้คำรามโซนิกบูมออกมานะฮะ682นี่ก็โดนเหมือนกันนะฮะ นะเอาหน่อยโชว์ให้ดูกันหน่อยส่งท้ายอีกทีหนึ่งนะ โอ้ไม่ยอมโชว์กันเลยนะครับ แบบนะก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวน้องๆต้องรอดูกันตัวเองแล้วกันนะครับ เอาละครับและสำหรับคลิปรีวิวตัวละครแบบนี้นะครับถ้าเกิดน้องๆชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่สบอยด้วยนะครับคนไหนที่ยังไม่ติดตามช่องสบอยนะครับกดติดตามที่ด้านบนแบบนี้ได้เลย และสำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้หมดเวลาลงก่อนแล้วนะครับขอบคุณน้องๆทุกคนที่ติดตามดูกันด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวจะเป็นคลิปอะไรครับอย่าลืมติดตามดูกันต่อด้วยเลยกันวันนี้พี่สบอยลาไปก่อนนะครับเจอกันต่อคลิปหน้านะครับ